มาต่อกันเลยค่ะ เพราะว่าการทำสมาธินะคะ ก็คือการรวม เอ่อ จิต จิต การรวมกายกับจิตของเราอะนะคะ ให้อยู่ในที่ที่เดียวกัน ให้สอดคล้องกัน ให้สอดประสานกันอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ พี่อ๋อมว่าความสัมพันธ์ของกายกับใจของเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะเนาะ แล้วก็การทำสมาธิใน ในความเข้าใจของพี่อ๋อมนะคะว่ามันไม่ใช่เรื่อง เรื่องยากอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำสมาธิเราจะทำที่ไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้ ส่วนใหญ่พี่อ๋อมจะทำก่อน ก่อนทำงานหรือว่าตอนเช้าที่ตื่นมาแล้วก็ สัญญากับตัวเองไว้นะคะว่าเราจะ ไม่ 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 ไม่ทิ้งการทำสมาธิตอนเช้าไม่เกินสามวัน เต็มที่ก็จะสามวัน แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ก็คือมีภารกิจคือคุณแม่ คุณแม่พี่อ๋อมป่วยเนาะ ก็ต้องดูแลคุณแก่ด้วยอะไรด้วย ต้องทำกับข้าว ซักผ้าอะไรให้คุณแก่ ก็บางทีก็ไม่มีเวลา แต่ว่า สมาธิอยู่กับเราตลอดเวลานะคะ แค่เรานึกพุทโธ พุทโธ ก็คือการทำสมาธิแล้วค่ะ กลับมาอยู่กับลมหายใจของเราแค่นั้นเองนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลย เพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวัน เราส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ได้นึกถึงว่า ลมหายใจอ่ะมันเข้ามันออกตอนไหนบ้างเนี่ยค่ะ เนาะ ที่เมื่อก่อนนี้พี่อ๋อมก็ไม่รู้นะว่า เออ เราหายใจทุกวันตลอดเวลาเลยก็ว่าได้ ถ้าไม่มีลมหายใจก็คือตายใช่ไหมคะ แต่เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าเรากำลังหายใจนะคะ หลังจากที่เรามาฝึกตรงนี้แล้วเราก็ได้มามองลมหายใจของตัวเอง มัน มัน มันจะบอกว่ามัน work มากๆเลย ฝึกมาเรื่อยๆ ฝึกมาเรื่อยๆ จนแบบว่า บางครั้งเหมือนกับบางทีเราจะหาเพื่อนคุยด้วยอะไรเงี้ย มันก็ยากอยู่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า คนที่ไม่เคยฝึกก็จะไม่เข้าใจเนาะ พอเราฝึกไปเยอะๆ ก็จะเริ่มคุยกับเพื่อน ร่วมงานหรือคนที่เขาไม่ได้มาฝึกตรงนี้ได้ยาก ยากมากขึ้นนะคะ ก็จะหาเพื่อนคุยเพื่อนที่เข้าใจได้ด้วยกันน่ะ ยากมากๆเลย แต่ที่ทำงานก็มีนะคะ พี่ๆ สองสามคนที่เขาก็ฝึกเหมือนกัน กับพี่อ๋อมเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเออเรายังมีเพื่อนคุย แต่ว่าต้องขอบคุณ เอ่อ เขาจะเรียกว่า ตอนโลก โลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปเนาะ โลกอินเทอร์เน็ตอะ ทำให้เราเจอเพื่อนคุยในเนี่ย ในอินเทอร์เน็ต ใน ในออนไลน์ค่ะ เยอะมากๆเลย คนที่เป็นแบบเรา ฝึกเหมือนเรา แล้วก็เข้าใจแบบเดียวกับเรา เพราะฉะนั้นวันนี้พี่อ๋อมก็จะ มาแบ่งปันในส่วนนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่า คนที่ฝึก